คอมเมนต์ลบๆต่างๆที่ไม่ได้เข้ามาติชมนะครับเข้ามาด่า <laughs> หรือเข้ามาแบบว่าถมน้ำลายใส่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนเป็นบทเรียนนะให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้สัมผัสถึงรสชาติอะไรอย่างเงี้ยในหลายดราม่านะครับแบงค์รู้สึกว่าก็เป็นเรื่องปกติคนไม่ชอบเขาก็ไม่ได้ชื่นชมเราอยู่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเลือกเสพเฉพาะคนที่อวยเราหรือชื่นชมเราอย่างเดียวก็ไม่ใช่เพราะว่าแบงค์จะบอกแฟนคลับแบงค์เสมอว่าขอให้ทุกคนช่วยเป็นกระจกให้แบงค์ด้วยอะไรที่มันไม่ถูกต้องให้ทุกคนรีบเตือนรีบบอกเลย ไม่จำเป็นจะต้องมาแบบโอ้โหทุกอย่างดีไปหมดเพราะกลัวว่าแบงค์จะไม่รักทุกคนอันนี้ไม่ใช่
อวยเนาะ
ตอนนี้ก็สบายดีครับแล้วก็สนุกกับการทำงานมากๆเลยทั้งงานลิเกแล้วก็ถ่ายซีรีส์รวมไปถึงงานเพลงด้วยครับ
แฟนๆช่องวันคิดถึงคุณกันจะแย่อยู่ละเออ
ครับแบงค์ก็คิดถึงแฟนๆช่องวันเหมือนกันนะครับ
เออเออ
คิดถึงผู้จัดช่องวันด้วย
สามารถคิดถึงกันได้เออเออเห็นว่าตอนนี้ไม่ถ่ายซีรีส์
<laughs> ครับ ถ่ายซีรีส์อยู่ครับ
เออเป็นของช่องวันหรือว่า
ไม่ใช่ครับเป็น on ในแอปพลิเคชัน
เออเป็นไงบ้างของ
ครับ
part ซีรีส์
สนุกดีครับสนุกแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ด้วยเป็นอีกหนึ่งงานที่แบงค์รอคอยมานานเหมือนกัน
อืม อืม
ก็ได้รับโอกาสที่ดีครับก็ได้ลองทำดูแล้วก็รอดูว่า ผลตอบรับจะเป็นยังไง
แสดงบทบาทมันแตกต่างจาก
นะครับ
part ละครเราเยอะไหม
ด้วยบทนะครับบทในเรื่องนี้มันเกี่ยวกับลิเก
อ่า
นะครับมันเกี่ยวกับลิเกแต่ว่า character มันก็ ยังไงก็ไม่เหมือนกับดูลิเกอยู่แล้วเพราะว่าซีรีส์มันก็เหมือนกับชีวิตจริงเนาะ
อืม อืม
ที่แบงค์อยากจะลองทำดูก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับตัวแบงค์เองก็ตื่นเต้นเหมือนกันอยากดูตัวเองเล่นแล้ว
ก็เดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับ
อ่ะอันนี้อัปเดตคอนเสิร์ตใหญ่หน่อยค่ะ Power Bank เหรอ
ใช่ครับ Power Bank Concert
ยังไงยังไงที่มาที่ไป
You Are My Power เป็นคอนเสิร์ตเมื่อปลายปีที่แล้วครับคอนเสิร์ตวันเกิดของแบงค์เองอายุครบ
อืมเป็นไงบ้าง
29 ขวบครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างเป็น29ขวบที่เติบโตแค่ไหนคะเนี่ย
เติบโตมากๆครับเติบโตในหลายๆด้านเลยทั้ง production
อืม
คอนเสิร์ตปีนี้ก็คือ เริ่มแรกเนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอกครับ
อืม
แต่แบบคุยไปคุยมาอย่างเงี้ยก็ กับพี่จิมมี่ผู้จัดการครับก็มาจบที่แบบว่า <laughs> คือ ถามป๊าว่าป๊ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเราเต็มที่เพราะแบงค์คิดว่าเราเป็นการคืนกำไรให้แฟนคลับก็แล้วกัน
เออ
รวมนอกจากจะเป็นคอนเสิร์ตวันเกิดแล้วเนี่ย นับว่าเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้แฟนๆของแบงค์และก็ด้อมของศิลปินในทีมงานทุกคนมาสนุกกันในวันงานกับคอนเสิร์ต Power Bank แล้วเราก็เติบโตมากๆในวัย 29 ปี มีประสบการณ์ในการทำงานที่ค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็เจอกับโอ้ดราม่ามากมายนะครับเป็นการทดสอบจิตใจเราด้วย แล้วก็เราก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วย ในหลาย ๆ หน้าที่หลาย ๆ บทบาทที่แบงค์ได้ทำซึ่ง สนุกและก็ดีใจมาก ๆ ครับที่ก้าวเข้าสู่ 29 ปีอย่างแบบสมบูรณ์แบบ ครับ
อย่างเมื่อกี้บอกว่าแน่นอนเราเจอดราม่ามาหลากหลายจริงๆอยากรู้วิธีฮีลใจแบงค์ดีกว่าในการที่แบบเฮ้ยมันผ่านตรงนั้นไปแล้วมันกลายเป็นเขาเรียกนะเป็นเรื่องราวที่มาคอยสอนเราเนาะมาเติมเต็มในส่วนที่แบบ
ครับ
เออเออเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนเป็น
อืม
บทเรียนนะให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้สัมผัสถึงรสชาติอะไรอย่างเงี้ยในหลายดราม่านะครับแบงค์รู้สึกว่ามันก็ต้องดูว่า สาเหตุอะมันมาจากอะไร
อืมมาจากอะไร
คือหนึ่งเลยถ้ามันไม่ได้มาจากเรามันสบายมากครับ
มันปัดทิ้งได้เลยอืม
มันผ่านไปเร็วมากอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยก็มีแฟนคลับให้กำลังใจแล้วก็เป็นเกราะป้องกันอยู่แล้ว และเราก็ไม่ได้ไปจมอยู่กับ
ตรงนั้น
ตรงนั้นมากมาย แล้วก็ คอมเมนต์ลบๆต่างๆที่ ไม่ได้เข้ามาติชมนะครับ เข้ามาด่า <laughs> หรือเข้ามาแบบว่า
เออเออก่อกวนเนาะอืม
ถ มน้ำลายใส่กันหรืออะไรเงี้ย ซึ่ง ก็เป็นเรื่องปกติคนไม่ชอบ เขาก็ไม่ได้ชื่นชมเราอยู่แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเลือกเสพเฉพาะคนที่อวยเราหรือชื่นชมเราอย่างเดียว ก็ไม่ใช่ เพราะว่าแบงค์จะบอกแฟนคลับแบงค์เสมอว่าขอให้ทุกคนช่วยเป็นกระจกให้แบงค์ด้วย อะไรที่ไม่ดี อะไรที่มันไม่ถูกต้องให้ทุกคนรีบเตือนรีบบอกเลย ไม่จำเป็นจะต้องมาแบบโอ้โหทุกอย่างดีไปหมด
อวยเนาะ
เพราะกลัวว่าแบงค์จะไม่รักทุกคน อันนี้ไม่ใช่
อืม
ครับ
ก็คือมีอะไรก็ติกันได้
ใช่ครับ
เนาะเตือนกันได้
ติกันได้เราก็แบงค์ก็จะได้เป็นศิลปินที่เฮ้ยมีคุณภาพ
ภาพอืม
วางตัวได้ดี
อืม
ทุกคนจะได้แบบภาคภูมิใจไงครับที่มา
อืม
support
อืม
แบงค์ศรรามอะครับ
อืมงั้นย้อนกลับไปถามถึงคอนเสิร์ตนิดนึงได้ไหมพี่ก็บอกว่าจัดเพื่อแฟนด้วย
ครับ
แล้วคุณมีพูดเหมือนคุณแบบเอ๊ะมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าหรืออะไรแสดงว่าคุณทุ่มเงิน ไปค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับคุณแม่
โอ้
คุณสารภาพมา
production production ก็
<laughs>
เกือบ3 ล้านนะครับปีนี้
ตอนทำคุณไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้
ครับค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆก็แบบมานั่งดีดตัวเลข
เออ
กับป๋าอย่างเงี้ยครับ
เออ
กับผู้จัดการก็ อ่ะ งั้นอย่าให้เกินนี้แล้วกันนะครับป๋าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นหน้าที่ของพี่จิมมี่ไปจัดการไปเจรจาต่ออะไรเงี้ยคือต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆทีม
บริหาร
production ทุกๆฝ่ายเลยครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็ ราคาในวันนั้นคือเป็นราคาที่แบบว่า ที่ใช่ทุกคน
ช่วยกันละ เออเออ
ต้องแบบกราบขอบพระคุณจริงๆที่ทุกๆฝ่าย ยินดีและก็เต็มใจ
อืม
ช่วยให้งานนี้ออกมาแบบ สุดยอดเลยครับมันเหมือนฝันเลยตอนนี้แบงก์ก็ยัง move on จากคอนเสิร์ตไม่ได้นะครับ
ทำไม
วนดูในกลุ่มปิดไปจะ10รอบแล้วครับ แต่ทั้งที่เป็นเจ้าของคอนเสิร์ตเองนะครับ
เออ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 มันภูมิใจเนาะมันเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ของเราเลยอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่
เออ
แบงก์ก็จะได้ทำในสิ่งที่แบงก์รักด้วยคือการร้องเพลงการเต้นการแบบว่า
เออ เออ
โชว์ต่างๆอะไรเงี้ยบน stage นะครับแล้วก็มีศิลปินรับเชิญอีกที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆนะครับพี่ๆวง
เออ
The Roof
อืม
ซีดีกันที
เออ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 ว้าวอยู่นะ
ตอนนี้เขาก็ร่างทองด้วย
เออเออ
เพราะว่ากับแบงก์กับซีดีเรามีผลงานกันเมื่อหลายปีที่แล้วคือเพลงพระเอกลิเก
ค่ะ อืม
ก็ใกล้จะ100 ล้านวิวแล้วด้วย
อืม
ครับแล้วก็มีน้องๆซีบิทนะครับที่กำลังเติบโต
อืม ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้านี่ ปังแน่นอนตอนนี้ก็แบบแฟนคลับเหนียวแน่นและที่สำคัญนะครับ Big Surprise
อืม
นั่นก็คือ PERSES
อุ๊ยคุณไปเต้นกับเขาด้วยไหมเนี่ย
เต้นสิครับ
เลิศว่ะ
ต้องไปดูแล้วใน TikTok สกามดำ
เอ้ยเอาไว้ดูสิ เออเออ
ใส่สกามคนเดียวด้วย
เออเลิศสนุกไหม
โอ้สนุกมากคือ
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเลยปะ
โอ้โหใหม่สิครับเนี่ยแหละเนี่ยคือ Big Surprise จริงๆเพราะว่าแบงก์ก็ไม่คิดหรอกว่า
เออ
พี่ๆเนาะ PERSES จะมา
อืม
เพราะว่าวันนั้นเหมือนเป็นวันหยุดเป็นวันหยุดที่ทุกคนแบบว่าพักผ่อน relax อะไรงานตารางงานเขาแน่นมากแน่นแบบพอๆกับศรรามเลยศรรามยังแพ้เลยครับ
ค่ะ เออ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  เออ
แต่ ทุกคนเต็มใจมาแล้วก็โหโชว์หลายเพลงมากอ่ะจนเราแบบว่า เยอะไปไหมเกรงใจจังเลยไงครับแล้วแบงก์ก็ได้ออกมาโชว์เพลง ขอใจและเบอร์โทรโหเต้นกันแบบว่ามันมากๆครับ
เออเออเออชอบเลย เออ
แฟนๆนี่กรี๊ดกรี๊ดจนแบบว่า หลายคนเลิกลากนะเห็นนะ
เออเออ
FC ศรรามเห็นนะ
เออเออแต่ต้องกลับมานะเออไปได้แบบแบบไปได้
ใช่ เห็นนะเห็น
เออเออแล้วปีหน้ามันจะต้องใหญ่กว่านี้
แต่ละคนก็บอกใครกรี๊ดพี่จังไม่มีใครกรี๊ดก็นั้นไม่มีคือยังไม่ได้ถามเลย
ไม่มี เออ ยังไม่ถามทุกคน
แปลกๆแล้วแปลกนะแปลกแปลก
ร้อนตัวร้อนตัวแต่ไม่เป็นไรวันนี้กลับมาละกลับมาละกลับมาละ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาคนสองคนแล้วตอนแรกก็อยู่เป็นพันน่ะ
จริงเหรอ
ตอนนี้มา 2-3 คนแล้ว
เราสองคนมีโอกาสเคยมีวางแผนอยากจะร่วมงานกับหมายถึงว่าทีมแบบน้องบอยแบนด์ T-Pop เออหรือ
PERSES นะครับ
PERSES อะไรเองบ้างไหมคะ
กับวงการ T-Pop นะ
อืม
แบงก์ก็อยากจะไปแบบ collab อยู่เหมือนกัน
อืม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 
ก็มีโปรเจกต์อยู่ครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าคือของแบบนี้ ถ้ามันถึงเวลาครับใช่จังหวะเวลาโอกาสเพราะว่า
จังหวะเนาะ
T-Pop หลายๆวงก็โหอีเวนต์แน่นตารางแน่นแล้วก็โปรเจกต์เขาก็มีไม่น้อยเหมือนกันมันเป็นจังหวะจริงๆอะครับ ถ้าจังหวะมันมาถึงอะอะไรมันก็ง่ายไปหมด
แต่เชื่อว่าหลายคนคงอยากเห็นแบงค์แบบไปเต้นไปจัดเต็มกับ
มันจะลงล็อกอะ แบงก์ก็อยากลองทำดูเหมือนกันครับเพราะว่าแบงก์ก็คงจะต้องฝึกอะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องการเต้นการร้อง
เออ เออ อืม
ก็ดีครับเราก็ได้เพิ่ม up skill ของเราไปด้วยครับเป็นเรื่องที่ดีครับ
คิวเนาะ อันนี้ถามถึงเป้าหมายของการอยากเป็นลิเกพันล้านหน่อยค่ะพี่แบงค์
ตอนนี้ได้ประมาณ
เออเออเออ
3 ล้านได้แล้วครับเนี่ยเหลืออีกแค่ประมาณ997 ล้านก็จะครบพันแล้วครับทุกคนเป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะฮะ
เป็นได้อยู่แล้วคุณแบงค์ค่ะเป็นไงบ้างกับการวางเป้าหมายใน part ของ
มันก็เป็นการปักธงไว้ครับเราจะได้มีแรงมีกำลังใจในการคิดงานในการที่เราจะต้องตื่นมาแล้วก็ไปทำงานทำในสิ่งที่เรารักครับ
ลิเกพี่แบงค์ อืมอืม
มันอาจจะดูแบบว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จก็มีเป้าหมายแบบนี้เหมือนกันซึ่งณตอนนี้เราอาจจะแบบลู่ทางมันอาจจะยังโหดูไกลจังเลยหรือดูเป็นไปไม่ได้ครับแต่สุดท้ายมันคือรางวัลของคนที่สู้ชีวิต
ค่ะ อืม
แล้วก็ของคนที่ไม่ยอมแพ้ของคนช่างฝันนะครับ
อืมเพราะอายุเรายังน้อยอ่ะมันยังได้อีก ไกลเลย
น้อยเนาะ 29ไม่เยอะเนาะ
ยัง ไม่ถึงสาม <laughs> ยังไม่นับ
<laughs> โอเค ยังไม่ถึง3
เออเรายังไม่นับ
จะถึง 3ภายใน10
เก้าแปด
9 8 7
เออเราอยากนำเสนอลิเกไปถึงขนาดไหนหรือว่ามีแผนที่จะแบบหยิบจับอะไรมาเพื่อปรับใช้กับลิเกไหมคะมีมองไว้ไหม
จริงๆแล้วกับลิเกเราทำอะไรได้เยอะมากเลยนะครับแต่บางโปรเจกต์อะครับ
ค่ะ อืม
มันก็อาจจะต้องใช้เม็ดเงินหรือต้องการแรงสนับสนุนที่มันมากหน่อยอย่างเช่นแบบเราจะ
อืม ค่ะ
go inter ครับ
ค่ะ
เราจะ go inter ได้ยังไงเราอาจจะทำผลงานในประเทศเพื่อส่งออกหรือว่าเราอาจจะพาคณะ ไปแสดงนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องได้รับการสนับสนุนในหลายๆฝ่ายแต่อย่างบางงานที่แบบมันไม่ได้ใหญ่ไปเราสามารถเริ่มได้ด้วยตัวเราเองเลยแล้วก็ลงมือทำเลยอย่างเงี้ยครับ
อย่างตอนนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าเราที่เราเห็นก็มีซีรีส์วายที่เป็นลิเกด้วย
ใช่ก็มีครับ
เออเออ
ซึ่ง ก็เรียกได้ว่าลิเกเราก็เริ่มแทรกซึมเนาะไป
อืมอืม
รันทุกๆวงการไปเรื่อยๆเปิดตลาดใหม่ๆไปเรื่อยๆเพราะเชื่อว่าถ้าทุกคนแบบเริ่มรู้จักแล้วเห็นเสน่ห์ของลิเกหรือตรงไหนสักจุดหนึ่งมันไปทัดใจอะครับสามารถดึงให้คนมาติดตามได้เลย
ค่ะ อืม อืม
ก็มีเหมือนกัน
อืมอืม
ใช่
จริงๆเนาะมันอยู่ได้ทุกแขนงเนาะของงานเลย
ใช่ครับ ลิเกอยู่ได้กับ
อืม
ทุกๆงานครับ อยู่ที่เราจัดวางแบบไหน
อืม
ทุกอย่างมันต้องวางให้มันพอดีพอดีครับเกินไปก็ไม่ดีน้อยไปคนก็อาจจะมองไม่เห็น
อืม อืม
ให้มันลงตัวครับแต่แบงค์เชื่อมั่นในลิเกนะครับว่ามันมีเสน่ห์จริงๆที่จะทำให้ทุกคนยิ้มได้ทำให้ทุกคนมีความสุขได้
อืม อืม
แม้แต่คนที่มีโรคประจำตัวป่วยหนักก็สามารถกลับมามีความสุขได้จากการดูลิเก
ค่ะ